มา เดี๋ยวแม่ลองดูรีวิวเออฟาด ฟาดกีไปเลยหนึ่งแมตช์
เออ แล้วคิด เออแล้วคิดว่าพลาสติกแกก็เลยแบบทำเป็นไม่สะทกสะท้าน
เออ เฮ้ยมันลวดเหรอ
มันเป็นเหล็กอ่ะ
เออ
พอฟาดไป อ้าว อุตส่าห์ทำยืนนิ่งไม่หลบ
เออ
ไอกีว่า มีไหม มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
I K
I K I
I กี่อ่ะ K I
I K I
I K I
W A
อืม นี่แหละ
เออ
มันเหลืออยู่กี่ลูก
กระสอบ
มีอยู่สี่ลูก อันนี้ไม่ได้เปิดราคาเท่าไหร่
สี่กระสอบ
เจ็ดพันเก้า
อ้าว ไหนเจ็ดพันเก้าถามวันนั้นบอกเปิดแล้ว
มันมีอีกตัวหนึ่งเจ็ดพันเก้านี่
ที่ว่าผ้าใหม่
เออ ไอตัวอันนั้นอีกตัวหนึ่งไอที่เป็นมงกุฎ
อันนั้นมันเป็น
ปะ ป้ายมงกุฎอ่ะ มันหมดในไลฟ์อ่ะ
ใช่
เหรอ
ใช่ที่ไอ้นั่นเอาไปอ่ะ
โอเค
อ่ามีลูกเดียวเลย
เออ โอเค อันนี้ราคานะ เจ็ดพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อยอ่ะแม่ โดยปกติสูท เอ่อ
อ้าวมัดมา
ใช่ใช่ไหม
ใช่ ไอคิดว่า
เขามาเขาเอาไปหมดแล้วใช่ไหมสูทอ่ะ
ใช่ ไอตัวนั้นอะส่งนิ่ม
เออ โอเค
อืม
ถ้าเป็นรุ่นงาน เก้าสิบ โลหรือร้อยโลอ่ะพี่นับกันจริงๆ สูทจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว
จ้ะ
ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวอันเนี้ยลูกสูทดำ
อุ้ยอันนี้แบบ
อึ๊บ กี่กิโลนะ
ร้อยกิโล
ร้อยกิโล
แกะแบบ
อุ้ยไม่โอ้แกะก็ดูแกะดูทรงก็ได้เออมัดหนึ่งขอมัดหนึ่งนะแม่
แกะไหม มัดหนึ่ง ขอมัดหนึ่ง
มันมาเป็นมัดมัดเรียงมาเป็นพับๆแบบนี้เลย สูทดำผู้หญิงผู้ชายไม่รู้เดี๋ยวดูไซส์ดูทรงชาย
ดูดูกันอีกที โอ้โห ไซส์ ออกมาปุ๊บ
ชายแล้วเกรด
นี่
A
ใช่
ชายแล้วเกรด A
ผ้าดีผ้าสะอาด
ใหม่ สวยหนูขอแกะมัดหนึ่งนะแม่
ใช่
feel แบบ พร้อมขาย
นี่
นี่เลย
ทรงสวย
เออ
ผ้าสะอาดผ้าใหม่
หกกระดุมแปดกระดุมแล้วแต่หกกระดุมสี่กระดุมแล้วแต่ทรง
นะคะ เออ
นะคะ ลูกค้านี่
เนี่ย
สี่ดุม อันนี้สี่ดุม
ไซส์ดีมาก
งานชายค่ะพี่ เจ็ดพันเก้าร้อย เกรด A นะ เรียกได้ว่า เหมือนพร้อมขายอะรีดมาพร้อมเลยอะพี่รีดพับมาให้พร้อมเลย
ใช่จ้ะ
จะมาเป็นมัดมัดแบบนี้นะคะ จะมาเป็นมัดมัดแบบหนูไม่แน่ใจว่าเขาเขามัดมา จำนวนเท่ากันทุกมัดไหมนะแม่ แต่ถ้าขายตามน้ำหนักกระสอบร้อยโล
ร้อยโล
จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว
จ้ะประมาณนั้นนะจ๊ะ
บวกลบประมาณนี้นะคะ ลูกค้าไซส์ใหญ่
ไซส์มันใหญ่
ไซส์ใหญ่ถ้าผู้ชายใส่ก็ประมาณ S M L อกประมาณนั้นไซส์ผู้ชายแต่ถ้าผู้หญิงใส่ก็เป็น
ใช่แล้วอุ้ยนี่
oversize boy ได้ เก๋ไปอีกแบบหนึ่ง
เออ ที่เขาชอบใส่กัน
ลูกค้าใช่บางทีหนูถึงบอกว่าลูกค้าหนูสูทอะ
สไตล์เก๋ๆ อยากลอง
เปิดงานหญิงมันเข้ารูปมันตีเก็บ มันไซส์ S
จะสวมให้ดูก็กลัวตลกกับกางเกง
เอาให้ดูทรงไง แต่ถ้าเกิดแบบ
<laughs> เออไอ้พลอยสวม
เออ เป็นเป็นงานงานงานอยากได้อกใหญ่อะไรเงี้ยโอ้ยเห็นปะฉันใส่แล้วพอดีเลย
ถ้าฉันน่าจะขำอีก เออ เออ เนี่ยเขาใส่แล้วดูดี
กลายเป็นพอดีไปเลย
ตั้งแต่หมวกแล้วนะ
ใช่เพราะถ้าผู้หญิงมันเล็กไปเลยอ่ะ เออ ถ้างานผู้หญิงมันเล็กไปเลยก็อยากได้
อืม
boy ๆหน่อย over over หน่อยก็ขยับมาเล่นงานชาย ลูกค้าหนูจะเป็น step นี้
แล้วแล้วสูทที่ฉันจะเลือกใส่
แม่เจ็ดพันเก้านะเจ็ดพันเก้าอันนี้เกรด
ค่ะ
A เด้อสูทดำ
เออ
นะคะ เกรด เอ เดอร์ก็คือมันพับมามันเรียบมาเรียบร้อยแล้ว
เอเดอร์เอเดอร์
อุ้ยน้องมอสน้องมอสแป๊บนึงลูก
เดี๋ยวเผื่อให้มัดกลับ
พี่สาวว่าอยากให้มัด เออ พี่สาวว่าอยากให้มัดกลับให้ลูกค้า
มัดหนึ่ง เออ
<laughs> แต่ว่าเปิดแค่มัดเดียวนะลูกค้า มีอยู่อีกสี่กระสอบ
ใช้ใหญ่มาก
ลูกนี้เดี๋ยวส่งฟรีให้
ใช่
ลูกนี้เดี๋ยวส่งฟรีให้ แล้วก็มีลูกใหม่นะแม่ มัดใหม่ มัด มาเป็นอย่างนี้เลยนะ แพ็ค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 
รีวิวหนึ่งแล้วก็ใหม่อีกสาม
ใหม่อีกสาม เจ็ดพันเก้าร้อย
นะคะ
ค่าจะเอาลูกรีวิวพี่สาวทอทหารศูนย์สี่
สวย จ้ะ
ส่งฟรีให้ค่ะ เจ็ดพันเก้า
อืมได้เลยได้เลยนะคะ
อีกิวา อีวา
เนี่ย
สุดชายหุยสวยมาก
โอเคเลยลูกค้าผ้าใหม่มากค่ะ
แอดพิงค์สวยแล้วสะอาดมากเลย
หนูบอกเลย ใช่ผ้าใหม่ผ้าสะอาดไซส์ดีเลยทรงก็เลิศ
เอออุ้ยปกสวย เออ แล้วมาเนี่ยกระดุมไม่ค่อยจะเจอแตกหรอกนะ
เนี่ย
เพราะว่าแม่ถ้าพับมาแบบเนี้ยกระดุมไม่ค่อยแตก
ใช่ เขาพับมาอย่างดีอ่ะเดี๋ยวขอวนละกันไม่อยากแกะเพิ่ม
อืม นะคะ
นะคะวนให้ดูอีกรอบหนึ่ง
สาบแขนมาอย่างนี้เลยกระดุมครบ
แต่อันเนี้ยทั้งมัดก็คือก็เห็นเลยว่ามัดหนึ่งไซส์ดี
ใช่
นะทั้งมัดเนี้ยลูกค้าตัวอื่นๆก็ไซส์จะออกประมาณเนี้ยแหละนะคะเนี่ยสวยนะ
จริงๆมันเป็นสูทชายนะ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็นิยมใส่สไตล์คุณผู้ชายนะ
แต่ว่า ใส่เป็นบอยๆ ใส่เป็น
เออบอยๆเท่ๆขนาดผู้ชายบางทียังใส่เสื้อผ้าผู้หญิงเลยแฟชั่นไม่จำกัดลูกค้า
คลุมๆเออ คุยพร้อมขายแม่ เบอร์เนี้ย เจ็ดพันเก้าร้อย พร้อมขาย
ใช
นะคะ ลูก่ค้า เพราะว่าเดี๋ยวหนูมี หนูมีงานที่มันเป็นรีดอีกงาน อีกงานหนึ่งอะ
จ้ะ
เดี๋ยวถ้าอันนั้นเดี๋ยวเราถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันลูกค้า หนูมีงานรีดอีก อีกตัวหนึ่งแยก งานรีดแล้วอะ อันนั้นหนูยังไม่รู้เลยว่าไซส์ประมาณไหน เนื้อผ้าประมาณไหน
เนี่ยสวยอ่ะ
นะคะ มีตัวนั้นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวอัปเดตให้
เนี่ยใครผ่านมาเห็นนะ
ส่วนหู
ใครผ่านมาเห็นสูตรตัวนี้นะลูกค้าเอาเลย
ถ้างานยกก้อนอะส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่โดนคัดแบรนด์ออกถ้ามี
เอาเลย ใช่
ถ้าติดแบรนด์ติดอะไรไปหลุดหลุด high-end อะ งานกระสอบ แม่ยังได้ลุ้น นะคะ นี่นี่คือข้อเปรียบเทียบถ้าแม่แบบ เลือกไม่ถูกว่าเอาแบบยกสอบ เจ็ดพันเก้าร้อย หรือเอาแบบเป็นตัวดี
ใช่
นะ เพราะว่าตัวแบบตัวมันก็รีดเหมือนกัน แต่ว่าเรายังไม่เห็นทรงไม่เห็นเนื้อผ้าอีกทีนึงนะแม่นะ เออ นี่นะ ตัวเนี้ยถ้าใครจะเอาเกรด
ใช้ดีมาก
A ฉ่ำๆแม่เอาตัวนี้เลยนะ อีกิว่าเนาะ
ใช
อีกิว่ามีอยู่สี่สอบรวมรีวิว
่
เจ็ดพันเก้าร้อย ลูกค้าหนูแกะให้ดูมัดเดียวเพราะว่างานจะมาเป็นมัดๆเลยนะ พร้อมขายรีดเรียบแบบนี้เลยลูกค้า
ใช่ใช่ ไม่อยากแกะหมด
ใช่หนูไม่อยากแกะหมดลูกค้าจ๋า เอาแบบว่าไปแล้วพี่ๆได้งานสวยฉ่ำขายได้เลย เจ็ดพันเก้าร้อย ลูกรีวิวทอทหารศูนย์สี่ ลูกใหม่ทอทหารศูนย์ห้า หรือว่าถ้าพี่สาวมาดูย้อนหลัง
เอ้ ย
แม่แคปไลฟ์สดนะ หนูรีวิวให้ดูเรียบร้อยแล้ว ทรงผู้ชายงานชายหมดเลยค่ะพี่
ใช่ ได้เลยได้เลย
งานชายหมดเลย เจ็ดพันเก้าร้อย ร้อยกิโลนะคะ ตามมาเอาเดอร์ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวน้องลากลากเก็บก่อนก็ได้ลากลากไปก่อนก็ได้ลูก
โอเค
เดี๋ยวพี่ช่วยมัด ตัวนี้ให้ลูกค้า ให้มันไปแบบว่าพรีเมียม
พรีเมียมเลย
ราคานี้เออ ให้มันไปแบบว่าพรีเมียมนิดนึงนะคะ ลูกค้า อะไรอีกอะ มีอะไรอีก